Yeah, come on. Hey baby, let's go. Woo! ถ้าใครร้องนะฮะวันนี้ รักตายเลยครับผม ยอมยอมกันซะห้ามขัดขืนและยกมือห้ามทำหือฉันไม่ปล่อยเธอรอดไปเธอโดนข้อหาบอกว่าเธอนั้นหลายใจเธอได้ยินไหมขอให้เข้ามามอบตัวว่า เธอไม่เคยใจไหม baby I don't wanna hurt you lady ห้ามเธอฝ่าฝืนนะเธอจะยอมเชื่อฟังก็ปลอดภัยเธอจะยอมทำตามก็จบไปโอ้ come on มาแล้วตามไปไหนห้ามเธอขัดขืนว่า ฉันคงต้องจับสักทีนะจับถ้าทางจะปล่อยเอาไว้ลำบากนะจับยกมือขึ้นมาให้จับดีดีแท้จับหัวใจเธอจับมามัดให้อยู่ซะโอ้ขังเธอเอาไว้อะขังเธอไว้ในหัวใจมัดใจเธอไว้ห้ามไม่ให้เธอหนีไปเธอห้ามเธอกันคนเข้าหาต้องวุ่นวายคืนให้หลุดไปเดี๋ยวเดี๋ยวไปทำร้ายใคร เธอมีใครในใจไหม baby I don't wanna hurt you lady ห้ามเธอฝ่าฝืนนะเธอจะยอมเชื่อฟังก็ปลอดภัยเธอจะยอมทำตามก็จบไปโอ้ come on มาแล้วตามไปไหนห้ามเธอแค่คือว่า ฉันคงต้องจับสักทีนะจับถ้าทางจะปล่อยเอาไว้ลำบากนะจับยกมือขึ้นมาให้จับด้วยดีจ้าจับหัวใจเธอจับมามัดให้อยู่ดังๆเลยจับฉันคงต้องจับ อีกรอบนึงนะจับฉันคงต้องยกมือขึ้นมาด้วยจับนะครับจับยกมือขึ้นมาให้จับขอบคุณครับอีกรอบหนึ่งจับหัวใจเธอจับมามัดให้อยู่จ้า Let's go. ว่าไง เธอมีใครในใจไหม baby I don't wanna hurt you lady ห้ามเธอฝ่าฝืนนะเธอจะยอมเชื่อฟังก็ปลอดภัยเธอจะยอมทำตามก็จบไปโอ้ come on มาแล้วห้ามไปไหน ห้ามเธอขัดขืนว่า ฉันคงต้องจับทุกทีนะจับถ้าทางจะปล่อยเอาไว้ลำบากนะจับยกมือขึ้นมาให้จับด้วยดีจ้าจับหัวใจเธอจับมามัดให้อยู่จ้าจับฉันคงต้องจับสักทีนะจับถ้าทางจะปล่ อยเอาไว้ลำบากละ ยกมือขึ้นมาให้ ด้วยดีสัก หัวใจเธอจับมามัดให้อยู่สัก Yeah, come on. Hey baby, let's go. ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ฮัลโหลหนูน้อย โอ้โห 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 เดี๋ยวจับเวลาก่อนนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ นี่ยังไม่หายดีใจได้เจอกั้งอยู่ครับ หายแล้วเหรอกลับแล้วครับ ยัง เมื่อกี้ยังไม่ได้ทักทายแบบว่าเป็นการส่วนตัวเลยครับผมส่วนตัวอย่างนี้คือต้องเดินลงไปฮะ สวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับหมดนะครับโบกมือได้ครับ สวัสดีฮะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ อยากจะถามความรู้สึกคนหนึ่งอ่ะ คนไหนก็ได้อะมีใครแบบว่าอยากตอบไหมว่าความรู้สึกวันนี้ที่ได้มามีในกรีกับกั้งรู้สึกไงครับ ใครกล้ายกมือ อ่ะมาคนนี้ยกก่อนอ่ะมายกขึ้นเลยครับ ชื่ออะไรครับ
ออยค่ะ
ครับผมความรู้สึกครับผมที่ได้มีนันกรีกับกั้งครับ อย่าเพิ่งตอบว่า เสียใจนะเดี๋ยวกั้งจะเสียใจ ครับผม
จะเสียใจก็ต่อเมื่อกลับไปเนี่ยแหละค่ะ
ตอบดีมากขอบคุณมากครับ ไม่ใช่คือมีใครมีทิชชู่ไหมครับ ไม่มีอดซับเหงื่อแหก กั้งมีของกั้ง <laughs> เหงื่อเยอะนิดนึง ครับผมเฮ้ย รู้ได้ไงนะ ครับผมก็วันนี้นะฮะดีใจมากครับผมคือตอนแรกออกมาเจอทุกคนเนี่ยครับก็ตอนแรกแอบเกรงนะตื่นเต้นแต่ว่าพอได้เล่นเกมไปด้วยแล้วก็ จริงๆแล้วรู้สึกดีใจมากกว่าที่ได้เห็นหน้าทุกคนยิ้มไปด้วยกันนะครับวันนี้ถ้ามีความสุขขอเสียงดังๆอีกรอบนึงครับ ขอบคุณมากครับทางงานนะฮะความสุขนะครับผมยังไม่หมดฮะก็มีอีกเพลงหนึ่งครับเพลงนี้มันมากแต่ว่าอยากขอเหมือนบรรยากาศเมื่อกี้ครับอยากให้แฟนๆอยู่ข้างหน้าได้ไหมเอ่ย